สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ channel ครูบูกับสาระความรู้ภาษาไทยครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับมงคลสูตรคำฉันท์ครับ ซึ่งมงคลสูตรคำฉันท์นี้นะครับได้ถูกจัดขึ้นให้เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ครับ โดยเรื่องนี้ครับมงคลสูตรคำฉันท์ครับผู้ประพันธ์นะครับหรือผู้พระราชนิพนธ์ก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับก่อนอื่นนะครับที่เราจะพาทุกท่านนะครับไปรู้จัก เนื้อหาบทเรียนเรื่องของมงคลสูตรคำฉันท์นะครับก็จะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับคำว่า มงคลครับมงคลก็คือหนทางหรือแนวทางที่จะนำพาไปสู่ความเจริญนั่นเองนะครับซึ่งเราก็มักจะได้ยินคำคำนี้ว่าสิริมงคลครับ เรื่องราวของมงคลสูตรนะครับเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะครับเมื่อครั้งที่ มีการสังคายนานะครับ พระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่งครับโดยที่พระอานนท์นะครับได้บอกว่าตนเองเนี่ยนะครับได้รับหน้าที่นะครับจากพระผู้มีพระภาคเจ้านะครับให้มา เล่าเรื่องราวของมงคลนะครับซึ่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับได้เล่าให้กับพระอานนท์ฟังว่านะครับ เมื่อนานมาแล้วนะครับในรุ่งเช้าของวันหนึ่งนะครับที่ มีเหล่าเทวดานะครับได้มาเข้าเฝ้านะครับแล้วก็ทูลนะครับให้พระองค์เนี่ยนะครับได้ไขข้อข้องใจนะครับเนื่องจากว่ามีเหล่าเทวดามากมายเลยนะครับกำลังทะเลาะเบาะแว้งกันมีความเห็นไม่ลงตัวกันเลยนะครับกับเรื่องราวของมงคลตามที่แต่ละคนเนี่ยนะครับได้นับถือในนิกายต่างๆนะครับว่ามงคลเนี่ยมันมีความเหมือนความแตกต่างหรือมีความดีความงามอย่างไรบ้างนะครับ นานนับสิบสองปีแล้วนะครับที่ยังไม่สามารถแบบคลี่คลายปัญหาหรือทำให้ความกระจ่างในเรื่องของมงคลเนี่ยยุติลงได้นะครับดังนั้นนะครับก็เลยแบบมาขอทูลถามจากพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยช่วยแบบเทศนาโปรดพวกเหล่าเทวดาให้หน่อยนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็เลยได้เทศนานะครับเรื่องราวของอุดมมงคลนะครับนั่นก็คือมงคลสามสิบแปดประการครับที่ควรจะยึดถือปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนะครับหลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับได้เทศนาให้กับเหล่าเทวดานะครับได้รับฟังนะครับก็ทำให้เหล่าเทวดาทั้งหลายนะครับที่ได้ฟังเนี่ยนะครับบรรลุธรรมครับแล้วก็ได้ มีโอกาสที่จะเผยแผ่ศาสนา ต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับในวันถัดมานะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็เลยได้เล่าเรื่องนี้นะครับให้กับพระอานนท์ฟังเพื่อที่จะให้พระอานนท์นะครับเป็นผู้ที่จะนำเอาเรื่องราวของอุดมมงคลนะครับหรือมงคลสามสิบเอ็ดประการเนี่ยนะครับมาเผยแผ่ต่อให้กับผู้อื่นนะครับได้รับฟังเพื่อได้นำเอามาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนั่นเองครับ ทีนี้นะครับเรามารู้จักกันดีกว่าว่ามงคลสูตรทั้ง สามสิบแปด ประการนั้นมีอะไรกันบ้าง ไปดูเลย
มาสร้างชีวิตให้เป็นมงคล มีความสุขล้นด้วยมงคลชีวิต ท่องและจำเอาไป ใช้ให้เป็นนิจมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ
หนึ่งไม่คบคนพาล สองคบบัณฑิต สามบูชาบุคคลที่ควรบูชา สี่อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม
ห้ามีบุญวาสนามาก่อน หก ตั้งตนชอบเจ็ด เป็นพหูสูตรแปดมีศิลปะ
ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลาลาลา มงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ
เก้ามีวินัย สิบมีวาจาสุภาษิต สิบเอ็ดบำรุงบิดามารดาสิบสองเลี้ยงดูบุตร
สิบสามสงเคราะห์ภรรยาหรือสามี สิบสี่ทำงานมีขั้นขา สิบห้าบำเพ็ญทานสิบหก ประพฤติธรรม
ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  มงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ
สิบเจ็ดสงเคราะห์ญาติสิบแปดทำงานไม่มีโทษสิบเก้างดเว้นจากบาปยี่สิบสำรวมจากการดื่มน้ำเมา
ยี่สิบเอ็ดไม่ประมาทในธรรม ยี่สิบสองมีความเคารพ ยี่สิบสามมีความถ่อมตน ยี่สิบสี่มีความสันโดษ
ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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 
มงคลชีวิตสามสิบแปดประการ
ยี่สิบห้ามีความกตัญญู ยี่สิบหกฟังธรรมตามกาลยี่สิบเจ็ดมีความอดทน ยี่สิบแปดเป็นคนว่างงาน
ยี่สิบเก้าเห็นสมณะ สามสิบสนทนาธรรมตามกาลสามสิบเอ็ดบำเพ็ญตบะ สามสิบสองประพฤติพรหมจรรย์ ลันลันลา ลันลาลันลา ลันลันลา ลันลาลันลา มงคลชีวิตสามสิบแปดประการ
สามสิบสามเห็นอริยสัจ สามสิบสี่ทำพระนิพพานให้แจ้งสามสิบห้าจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมสามสิบหก จิตไม่โศก
สามสิบเจ็ดจิตปราศจากธุลี สามสิบแปดจิตเกษม ท่องและจำเอาไป ใช้ให้เป็นนิจมงคลชีวิตสามสิบแปดประการ มาสร้างชีวิตให้เป็นมงคล มีความสุขล้นด้วยมงคลชีวิต ท่องและจำเอาไป ใช้ให้เป็นนิจมงคลชีวิตสามสิบแปดประการ มงคลชีวิตสามสิบแปดประการ มงคลชีวิตสามสิบแปดประการ